วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่ร้อนระอุที่สุดจุดหนึ่งในยูเครนตะวันออกตอนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือสมรภูมิโปโครฟสค์ซึ่งกำลังกลายเป็นจุดปะทะที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เรื่องนี้หนักหนาขนาดที่ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองยังต้องออกมายอมรับแบบตรงๆเลยนะครับว่าสถานการณ์ยากลำบากมาก ซึ่งคำพูดสั้นๆ แค่นี้ก็บอกอะไรได้เยอะเลยเกี่ยวกับความตึงเครียดที่นั่นครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมเมืองนี้ถึงกลายเป็นสมรภูมิ ที่อาจจะชี้ขาดทิศทางของสงครามได้เลย เครื่องบอกว่าตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมากองกำลังรัสเซียโหมบุกหนักมากๆ เข้าใส่โปโครฟสค์ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงทำให้เมืองนี้ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจริง ๆ ครับ คำถามก็คือทำไมล่ะทำไมเมืองแค่เมืองเดียว ถึงกลายเป็นเดิมพันที่สูงขนาดนี้สำหรับทั้งสองฝ่าย เรามาหาคำตอบกันครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นเลยว่าโปโครฟสกี้เนี่ยไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนศูนย์กลางโลจิสติกที่สำคัญมากๆ เป็นจุดเชื่อมต่อของทั้งรถไฟและถนนสายหลัก พูดง่ายๆก็คือ ใครคุมเมืองนี้ได้ก็เหมือนกุมเส้นเลือดใหญ่ในการขนส่งกำลังพลและเสบียงทั้งหมดในพื้นที่นี้ไว้ในมือเลยครับ สำหรับรัสเซียแล้วการยึดโปโครฟสค์ให้ได้ มันก็เหมือนกับการได้กุญแจดอกสำคัญเลยครับ เพราะมันจะสามารถตัดเส้นทางลำเลียงของยูเครน แล้วก็เปิดทางให้ตัวเองบุกเข้าไปในพื้นที่ที่ลึกขึ้นได้อีก ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ ในการรุกคืบที่ดอนเนตสค์เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันสำหรับฝั่งยูเครนแล้ว การเสียโปโครสไปนี่คือหายนะเลยนะครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่เสียเมืองเมืองหนึ่งไป แต่มันอาจจะหมายถึงแนวป้องกันทั้งหมดทางตะวันออกพังทลายลงมา ซึ่งจะบีบให้ยูเครนต้องถอยร่นครั้งใหญ่ และอาจจะนำไปสู่การสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ ทีนี้พอพูดถึงการสู้รบเนี่ยรูปแบบการรบที่นี่ก็น่าสนใจมาก เราไปดูกันครับว่าเขาสู้กันยังไง ภาพที่เราเห็นในตารางนี้มันชัดมากเลยครับ คือสองฝ่ายนี้ใช้ยุทธวิธีที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย ฝั่งรัสเซียจะใช้กำลังที่เหนือกว่าทั้งทหารราบ ยานเกราะแล้วก็ปืนใหญ่ ระดมยิงเข้าไปไม่หยุด ในขณะที่ยูเครนซึ่งมีทรัพยากรจำกัดกว่า ก็ต้องสู้แบบฉลาด คือตั้งรับอย่างเหนียวแน่น แต่ก็มีการถอยเพื่อรักษากำลังพล และพยายามปกป้องจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเอาไว้ให้ได้ แล้วต้องบอกว่าการสู้รบที่เนี่ยมันไม่ใช่การรบในที่โล่งแจ้งนะครับ แต่มันคือการสู้รบกันแบบ ทุกตารางนิ้วจริง ๆ ในซากปรักหักพังของเมือง คือสู้กันแบบระยะประชิดเลย ภาพแบบนี้แหละครับคือภาพจริงของสงครามในเมืองตอนนี้ ทุกตึก ทุกซอยกลายเป็นเหมือนป้อมปราการ การรบแบบนี้มันทั้งช้า ทั้งสูญเสีย หนัก แล้วก็โหดร้ายมากๆครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่การยิงกันธรรมดานะครับ สนามรบตอนนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ทั้งระเบิดนำวิถี โดรนแบบต่างๆ ที่ตรวจจับได้ยาก แถมยังมีระบบตรวจจับความร้อนที่ทำให้การหลบซ่อนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่หนักไปกว่านั้นคือ ปัจจัยเรื่องสภาพอากาศ ยังหมอกหนาๆเนี่ยก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญทำให้การใช้โดรนลาดตระเวน ซึ่งเป็นเหมือนดวงตาของกองทัพทำได้ยากและเสี่ยงขึ้นไปอีกครับ และหนึ่งในจุดที่ชี้เป็นชี้ตายที่สุดเลยก็คือ สิ่งที่เรียกว่าเส้นเลือดสุดท้ายนี่แหละครับ มันคืออะไร มันก็คือเส้นทางส่งกำลังบำรุงเส้นหลักที่เหลืออยู่ ถ้าเส้นทางนี้ถูกตัดเมื่อไหร่ โปรคอฟสกี้ก็จะถูกล้อมโดยสมบูรณ์ ทหารยูเครนข้างในก็จะขาดการสนับสนุนทันที นี่แหละครับคือเหตุผลที่พวกเขาสู้ยิบตาเพื่อปกป้องเส้นทางนี้ไว้ให้ได้ เอาละครับ นอกจากเรื่องกลยุทธ์การรบแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดและน่าเศร้าที่สุดก็คือ ผลกระทบต่อชีวิตคน ทั้งทหารในสนามรบและพลเรือนผู้บริสุทธิ์ มีเสียงสะท้อนจากทหารยูเครนนายหนึ่งนะครับ แม้จะไม่เปิดเผยชื่อ แต่เขาเล่าว่าแรงกดดันมันหนักหนาสาหัสมาก ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ต้องสู้รบไม่หยุด แต่เป็นสภาพจิตใจที่ต้องเจอกับความเหนื่อยล้า และความกลัวอยู่ตลอดเวลา ส่วนพลเรือนก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ชีวิตของพวกเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ต้องอพยพหนีตายกันเป็นจำนวนมาก บ้านช่องพังเสียหาย ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานอย่างน้ำ ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ถูกทำลายหมดสิ้น การใช้ชีวิตแบบปกติกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้าง ว่าผลของสมรภูมินี้มันจะส่งผลกระทบไปไกลแค่ไหน ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่โปโครฟสค์เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพย่อส่วนของสงครามทั้งหมดในตอนนี้เลยครับ มันคือสงครามแห่งการบั่นทอนกำลัง ที่ทั้งสองฝ่ายต่างทุ่มทุกอย่างที่มีเข้าสู้ เพื่อหวังว่าอีกฝ่ายจะหมดแรงไปก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องแลกมาด้วยการสูญเสียที่มหาศาลของทั้งสองฝ่าย ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าเดิมพันมันสูงแค่ไหน ถ้าเกิดว่ารัสเซียยึดได้ ก็จะถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ในดอนเนตสค์เลย แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าเกิดยูเครนต้านไว้ได้สำเร็จ มันก็จะช่วยให้แนวป้องกันของพวกเขายังคงอยู่ต่อไปได้ และเป็นการสกัดโมเมนตัมการบุกของรัสเซียครั้งสำคัญ ซึ่งไม่ว่าจะออกทางไหน ผลกระทบมันใหญ่หลวงแน่นอนครับ สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญมันก็เลยวนกลับมาที่ว่า ชะตากรรมของเมืองแค่เมืองเดียวเนี่ย มันจะกำหนดอนาคตของสงครามทั้งหมดได้จริง ๆ เหรอ โปโครฟสค์ไม่ใช่แค่จุดๆหนึ่งบนแผนที่อีกต่อไป แต่มันคือสมรภูมิที่เป็นตัวแทนของการต่อสู้ทั้งหมด และผลลัพธ์ของมันก็คือ สิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ